สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะ รายการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณด้วยศาสตร์ของลายเซ็นทุกวันพุธถึงวันศุกร์ค่ะ 6 โมงถึง 1 ทุ่มครึ่งนะคะ อยู่กับมวยค่ะ และอาจารย์หัตถาเลขจิตค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับน้องมวยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะก็ต้องสวัสดี
ต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของเรานะครับมีแต่ความอบอุ่นมีแต่ปาฏิหาริย์มีการสร้างบุญหนุนกุศลทั้งหลายนะครับ
ใช่ค่ะ นะก็ต้องบอกว่าต้อนรับนะคะวันพ่อด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้หลายๆคนลูกๆหลายๆคนมันก็เชื่อว่าได้มีโอกาสอยู่กับคุณพ่อ
ครับ
นะคะ แล้วก็อาจจะได้เดินทางไปทำบุญบ้างล่ะได้ทานข้าวบ้างล่ะหรือแม้กระทั่งได้บอกรักคุณพ่อกัน
ครับทำสิ่งดีๆนะครับนะฮะมีรอยยิ้มให้พ่อนะฮะไม่ทะเลาะกันรวมทั้งสามัคคีไว้นะมีกำลังที่ยิ่งใหญ่สร้างบุญกุศลแล้วก็มีโอกาสก็เอากุศลเนี่ยนะฮะเผื่อแผ่ให้กับคนรอบข้างจะได้มีรอยยิ้มที่ชื่นบานและเบิกบานใจในทุกสถานการณ์ในทุกสิ่งที่มีโอกาสได้ทำร่วมกันทุกสิ่งที่ทำหน้าที่ในเป็นนะหัวหน้าครอบครัวก็ดีหรือเป็นลูกก็ตามเนี่ยอันนี้เขาบอกว่าต่างคนต่างหันหน้าเข้าหากันด้วยความรักความสมานฉันท์นั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็อย่างวันนี้เองนะคะก็ต้องบอกว่าหลายๆท่านเองได้มีโอกาสได้เข้าร่วมพิธีนะในการหล่อหลอมพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชัน
ครับ
เราก็จะเห็นทั้งความอบอุ่นที่เกิดขึ้นนะทั้งครอบครัวเองก็ตามหรือแม้กระทั่งลูกๆที่เป็นลูกศิษย์ของครูหัตถาเนี่ยหรือว่าพ่อครูคนนี้แล้ววันนี้ก็มาเจอกันนะคะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเลยที่จะทำให้คุณพ่อหรือว่ากับพ่อครูของเราหรือทุกคนมีรอยยิ้มนั่นก็คือเรื่องของความสามัคคีกันนั่นเอง
ใช่ มากมาย เยอะมากครับ ใช่ครับ
นะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะคะสิ่งสำคัญของเราจากปวงชนชาวไทยนั่นคือพ่อหลวงของเรานั่นเองนะคะซึ่งไม่ใช่ว่าหลายๆคนรักแล้วก็เทิดทูนพ่อหลวงอย่างมากด้วย
ใช่ ครับ
นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะถึงเรื่องราวความเป็นมาของวันพ่อแห่งชาตินั่นเองค่ะ
ครับ วันที่5 ธันวาคมนะฮะวันพ่อแห่งชาตินะครับของทุกๆปีเนี่ยถือว่าเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและยังเป็นวันพ่อแห่งชาตินั้นเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะพ่อแห่งชาติอีกทั้งทรงเป็นพ่อตัวอย่างของปวงชนชาวไทยนั้นซึ่งพระองค์ท่านนั้นเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตากรุณาทรงบำเพ็ญคุณาประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนทรงพระมหากรุณาธิคุณทนุบำรุงขจัดทุกข์ บำรุงสุขนะฮะประสงค์นิกรชาวไทยนะฮะทั่วล่านะฮะเราก็จะเห็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยเป็นพ่อแห่งชาติทีเดียวฉะนั้นในวัตถุประสงค์ที่ ของวันพ่อแห่งชาตินั้น4ประการนะที่มีการจัดขึ้นมาหรือว่าที่มีการระลึกนึกถึงนะครับวันสำคัญนี้ก็คือ 1 เพื่อเป็นการเทิดทูนพระเกียรติคุณ เพื่อเป็นการเทิดทูนพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และก็เป็นการเทิดทูนพระคุณของพ่อยกย่องบทบาทของพ่อที่ดีต่อครอบครัวและสังคม อันนี้นะฮะและที่สำคัญก็ยังให้ลูกได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อด้วย รวมถึงให้ผู้ที่เป็นพ่อนะฮะมีสำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบของตนนั่นเอง นั้นวันที่ 5 ธันวานั้นของทุกปีก็เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทางราชการนะครับก็ได้กำหนดว่าเป็นวันหยุดราชการวันหนึ่ง เป็นวันสำคัญที่ประสบนิกรชาวไทยได้ร่วมกันเฉลิมฉลองในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะฮะถือว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติอีกวันหนึ่งด้วยครับทั้งมวยครับ
ค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนของเราเองนะคะในการสร้างพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันหรือแม้กระทั่งโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นนะคะก็เพื่อน้อมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการถวายพระราชกุศลแด่พ่อหลวงด้วยอย่างที่อาจารย์ได้บอกคือทำเพื่อแผ่นดินนี่เอง
ครับ ครับใช่ คืออย่างเราเนี่ยนะฮะในครอบครัวของ Miracle Channel ของบริษัทกันตนากรุ๊ปเราก็สร้างพระใหญ่ตั้งแต่วันที่
ค่ะ
5 ธันวาคมพุทธศักราช 2556 คือผ่านมานะตั้งปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ 12 สิงหาเราก็หล่อส่วนที่เป็นฐาน
อืม
แล้วมาวันนี้นะฮะในช่วงเช้าก็มีพิธีหล่อในการหล่อพระพุทธวิหารจอมราชันในส่วนที่เป็นฉัตรมหาโพธิ์นะครับโดยมีเทวดานะ4ชั้นด้วยกันนะครับจะเห็นว่ารูปลักษณะนี้เหมือนบันได4ขั้นถึงทางพระนิพพานเป็นเบื้องต้นให้กับพวกเราเป็นการสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นชีวิตเพราะแบบรูปลักษณะนะฮะมาจากศิลปินแห่งชาติที่ออกแบบให้นะครับ
อืม ค่ะ
และรวมถึงเราก็มีโอกาสได้สร้างกุศลใหญ่ที่กำลังจะนับต่อจากนี้ไปนะอีกประมาณไม่เกิน 45 วันเราก็จะเห็นพระองค์นี้นะฮะประดิษฐานเหนือเขื่อนลำตะคองพระองค์นี้มูลค่าประมาณ 10 ล้านเศษและที่สำคัญนะท่านผู้ชมอีกและหนึ่งเลยนะฮะสิ่งที่ท่านจะเห็นคือความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะพระองค์ท่านก็คือมีหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่พวกเรารวมเป็นหนึ่งเดียวกันถามว่าทำแบบต่อไหมไม่ทำเลยครับ
อืม
เพราะโอ้ไปเรียนแบบก็คง10 ล้านทีนะฮะฉะนั้นแล้วมูลค่าเท่ากับการสร้างโบสถ์หลังหนึ่งเลย
ค่ะ อืม
ปีนี้โอ้โหโครงการดีๆที่เราน้อมถวายเป็นพระกุศลนะครับหลายอย่างเลยที่ตั้งใจไว้เพื่อทำดีให้พ่อนั่นเอง
ค่ะ จ้ะ อืม
ตั้งแต่สร้างโบสถ์ปีนี้น้องม้วย
ค่ะ สองหลังแล้วนะอาจารย์
โบสถ์ก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ1หลังแล้ว
อืม
ที่วัดบ้านดงอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกคือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ก็ใน Miracle Channel กับมูลนิธิสถาธรรมจะลงไปเอาผ้าป่าไปช่วยนะครับอีกประมาณหลายแสนเหมือนกันนะฮะก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นสำเร็จ1สำเร็จที่2คือพระก็เสร็จใกล้เคียงกันเลย
อืม จ้ะ
คือพระเนี่ยต้องสำเร็จเสร็จสิ้นก่อนผมดูแล้วเหมือนจะใกล้ๆเดือนเดียวกันฉลองโบสถ์ฉลองพระฉลองชัยแล้วก็ปีนี้
อืม โอ้โฮ ค่ะ
รอบปีนี้พระศิวลีก็สำเร็จเสร็จสิ้นโครงการแรกไปแล้ว
ค่ะ
เห็นไหมได้ฮะความตั้งใจผมไม่ธรรมดาท่านผู้ชมก็เห็นโอ้โหทำได้ยังไงทำด้วยบารมีนะฮะพระพุทธหารจอมราชันแล้วก็เราเป็นลูกที่ดีของพ่อไงครับก็เจริญรอยตามพ่อนะฮะแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ ใช
ทำอะไรก็รู้จักประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็ดูแลกระทั่งวัสดุต่างๆที่นะจะขาดจะเกินไม่ได้เลยฮะอย่างวัสดุการสร้างฐานพระที่กำลังจัด
่
ทำจัดสร้างที่ผ่านมานะครับเราก็มีความตั้งใจว่าให้สมบูรณ์แบบที่สุดประหยัดที่สุดแต่คุ้มค่าในการใช้สอยครับ
อืม ค่ะนะแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าใครได้มีโอกาสได้เห็นภาพบรรยากาศที่ผ่านมาเนี่ยก็จะทราบดีว่าการดำเนินขั้นตอนในส่วนของเขื่อนลำตะคองนั้นเนี่ยในส่วนของการทางเข้าทางขึ้นมาหรือแม้กระทั่งในส่วนของฐานเองก็ตามนะก็ทำควบคู่กันในส่วนของการหล่อขั้นสุดท้ายของพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันฉะนั้นเมื่อหลังจากนี้แล้วเราคงจะได้มีโอกาสนะคะไปสักการะบูชาร่วมกันและเมื่อชื่อว่างานใหญ่อีกหนึ่งงานที่หลายๆคนรอคอยนั่นคือการฉลององค์พระซึ่งเราจะบอกกล่าวคุณผู้ชมแน่นอนแล้วก็ส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมว่าหลังจากนี้ไปดำเนินการเป็นอย่างไรบ้างหรือว่าฐานเสร็จสิ้นไปถึงไหนแล้วก็จะมาบอกกล่าวคุณผู้ชมด้วยไม่หายกันไป
ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับก็สำเร็จเสร็จสิ้นตามโครงการนะฮะโดยเฉพาะไม่เป็นหนี้เป็นสินกันแล้วฮะพระก็สำเร็จด้วยสิ่งที่ท่านผู้ชมทั้งหลายนะฮะได้สละทรัพย์ปัจจัยมาก็ดีนะฮะนึกถึงการสร้างบุญสร้างกุศลกุศลนี้ก็จะต่อยอดให้ไปไม่ว่าธุรกิจการงานการเงินหรือครอบครัวที่รักก็อบอุ่นเพราะว่าเมื่อเช้านี้มาเป็นครอบครัวกันมาก
ค่ะ ใช่
ลูกเด็กเล็กแดงนะฮะปู่ย่าตายาย
อืม
จูงมือบุตรนะฮะอุ้มมือหลานนะประสานมือคนรักแล้วมาสลักดวงจิตดวงใจไว้ในอักขระนะมนตราพระคาถาที่ประจุจำเจิมเป็นแผ่นทองนะให้ผู้ชมนะมีโอกาสได้เขียนชื่อนามสกุล
ค่ะ โอ้ อืม
และรวมถึงอธิษฐานจิตกฤษครูโคจกุฎโคจกิจนะเทวดาทั้งสี่ทิศประสิทธิพรชัยโอ้โหน้องมวย
ค่ะ อืม
หนาอุ่นหนาฝาคั่งด้วยคนดีทั้งนั้นเลยฮะวัดจระเข้ใหญ่นะครับ
ค่ะ ใช่ นะก็ต้องบอกว่ามีแต่รอยยิ้มนะคะทุกคนมาเนี่ยมีรอยยิ้มตั้งแต่เมื่อวานแล้วทุกคนก็จะมีรอยยิ้มมาเจอกัน
ใช่ อยากเห็นภาพใช่ไหมอ้าวไปชมอาทิตย์หน้าเลยกัน
ใช่ นะคะ
<laughs> นะครับไปชมอาทิตย์หน้า
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวมีการประมวลภาพให้คุณผู้ชมแน่นอนนะคะเพราะว่าสำหรับใครที่อาจจะแบบไม่ได้ไปแล้วพลาดไปจริงๆก็ต้องบอกไม่มีแล้วนะเพราะว่าเราจะไม่มีการหล่อพระแล้วคงต้องรองานหน้าพิธีกรรมหน้าก็แล้วกันแต่รับรองค่ะว่าทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมติดตามกันหรือบางท่านอาจจะไม่ได้ไปจริงๆ
ไม่ทันจริงๆนะครับไม่ทันนะครับ ครับ ใช่ ครับ ครับ
นะก็มีส่วนร่วมในการสร้างพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันนี่แหละนะคะวันนี้ครูมีรอยยิ้มวันนี้อาจารย์มีรอยยิ้ม
ครับ มีมากเลยครับ หยาดเหงื่อแรงกายนะด้วยหัวใจปฏิหาริย์นะครับผมว่าทุกคนนะที่จะเข้ามาเนี่ยมาด้วยหัวใจกันแล้วทุกคนรักพ่อทีนี้ความรักสังเกตไหมฮะอะไรก็แล้วแต่จะแตกแยกกันแล้วแต่พ่อแม่เป็นที่รักที่สุดของ
อืม ค่ะ อืม
ลูกพ่อนี่ไม่เคยทำร้ายลูกนะแต่ลูกบางทีนะฮะมาตัดพ้ออะไรต่างๆไหนถึงในสภาวะครอบครัวนะก็มีเนาะส่วนใหญ่จะมีเกิดจากลูกเกิดจากบุตรแต่พ่อแต่ละคนนะไม่ค่อยรังแกลูกหรอกครับน้อยที่จะเห็นนะอาจจะมีข่าวๆบ้างถ้าไม่ดื่มน้ำเมาถ้าไม่เสพยาไม่มีปัญหาหรอก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
พ่อยังเหมือนเดิม
จ้ะ
แต่ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยต้องมองในเชิงภาพบวกเลยว่าพ่อทุกคนรักลูกนะครับลูกคือหัวใจของพ่อแม่ฉะนั้นเมื่อเรารักท่านเราอย่าไปรักแค่วันเดียวให้รักทุกๆวันให้ทำดีทุกๆวันแล้วก็มีรอยยิ้มกันทุกๆวันอย่าไปทะเลาะลูกทะเลาะเนี่ยหัวใจพ่อจะสลายนะครับครั้งหนึ่งเลยเล็กๆผมจำได้เลย
อื ม ค่ะ อืม
พี่น้องในครอบครัวผมเนี่ยยังไม่ค่อยโตกันก็ทะเลาะเบาะแว้งกันถึงขั้นลงไม้ลงมือกันโอ้โหหัวอกเป็นพ่อใช่ไหมเห็นว่านะเรารู้เลยนะถ้าเป็นลูกคนเล็กจะเห็นว่าพี่ๆน้องๆพอทะเลาะกันปุ๊บเนี่ยใจมันห่อเหี่ยวแต่ถ้าบางคนสามัคคีกันมีรอยยิ้มแล้วก็ไปทำบุญร่วมกันพาพ่อไปทำบุญแล้วดูแลพ่อยามเจ็บป่วยนี่นะอันนี้ส่งผลบุญเยอะมากการดูแลพระอรหันตผลในบ้านเนี่ยสำคัญนะฮะเขาบอกว่าหัวใจเทวดาเนี่ยดูแลพระอรหันต์เนี่ยก็คือคนที่ดูแลพ่อแม่
อืม อืม ค่ะ อืม โอ้โฮ ค่ะ
ภพภูมิต่างๆที่เกิดขึ้นเรื่องความชั่วเรื่องของกรรมเวรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันละลายและหายไปทันทีเลย แล้วถ้าเราปฏิบัติดีคิดชอบเพราะว่าเงากรรมมันเงาตามตัวทำสิ่งใดนะฮะกระจกเงาก็จะท้อนลูกดีๆเนี่ยเข้ามาหลานดีๆเข้ามาคนรักดีๆเข้ามาแต่ถ้าทำร้ายพ่อสักคำด่าพ่อสักคำด่าแม่สักคำเขาบอกว่าปากจะเท่ารูเข็มต้องเปรตเป็นอสุรกายเป็นภูตพายที่ไม่มีจิตวิญญาณล่องลอยไปในอากาศธาตุผมเคยจัด
อืม อืม
เคยพูดเรื่องราวของเนี้ยเขาบอกว่าเรื่องกรรมเนี่ย สำคัญถ้าคนเราเนี่ยไปละเมิดพลาดพลั้งต่อพ่อแม่บิดามารดาเขาว่าลูกอกตัญญูเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหเนี่ยกรรมนั้นส่งผลถึงชั่วลูกชั่วหลาน7ภพ7 ภูมิเลยโอ้โหหนักนั้นแล้วมวยนะ
โอ้ ค่ะ ใช
ฉะนั้นน้องมวยก็เป็นคนดีที่ดูแลพ่อแม่
่ ค่ะ ค่ะ ใช่
ดูแลคนที่เป็นครอบครัวอย่าเพิ่งสะดุ้งเนี่ยสิ่งนี้คือเราก็ทำเราอยู่ใกล้คนดีคิดดีทำดีเราต้องทำตามทำแบบแต่ถ้าใกล้คนชั่วนะฮะพี่น้องคนไหนคิดไม่ดีกับพ่อแม่หายไปเสียเดี๋ยวนี้ขัดผลประโยชน์กันเพราะอะไรพ่อก็หนักใจแม่ก็หนักใจเพราะผลประโยชน์มาโรกาชวินาศ
<chuckles> อืม อืม เงินเงินทองทองทั้งนั้นอย่างงี้อา
ใช่เพราะว่าก็แตกแยกกันที่อยากได้มรดกบ้านเคหสถานบางทีมีสมบัติมากไม่ใช่จะสบายนะมวยนะกายหน้าผากตอนที่ลูกทะเลาะกัน
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม
อันนี้เรื่องจริงนะฮะบางคนก็คือไม่มีสติไงพ่อบางคนไม่เคยลำบากมาก่อนนี่แหละนะสงสารคุณพ่อฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายทั้งปวงนะฮะที่อยู่ณตรงนี้ที่ชมรายการก็ดีนะพยายามให้ลูกๆรักกันด้วยรอยยิ้มพาไปทำบุญสร้างเป็นคนดีนะอยู่ดูเรื่องกายได้มีความสุขนะครับ
ค่ะ อืม อืม ใช่ลูกๆเองก็เหมือนกันนะคะอย่างที่อาจารย์ได้บอกนะอย่ารักคุณพ่อแค่วันเดียวหรือว่าอย่ารักคุณแม่แค่วันเดียวรักท่านทุกๆวันเพราะว่าถึงวันหนึ่งถ้าไม่มีท่านเนี่ยณวันนั้นคือร้องไห้มาเท่าไรเราก็ไม่สามารถทดแทนท่านได้
ใช่ ก็พอแล้วฮะ ผมบางทีพ่อแม่มาอยู่น้องมวยนะตอนที่ตายเนี่ยก็เอาอาหารไปที่ไว้ลงศพมันก็ไม่ได้กินได้อยู่แต่ว่าถ้าเราทำบุญนะดูแลท่านตั้งแต่ยามมีอยู่เราก็ชื่นใจชื่นฉ่ำใจในที่สุดครับ
อืม เอาล่ะนะคะวันนี้มาเชื่อว่าลูกๆทุกคนก็จะมีรอยยิ้ม
ครับ
อาจจะมีน้ำตาคลอๆกันได้บอกรักคุณพ่อบ้างหรือบางคนก็ได้ถือโอกาสวันนี้แหละอาจจะขอโทษคุณพ่อจะเคยดื้อเคยอะไรมาเนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นมามันก็เชื่อค่ะว่าความรักความผูกพันทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมเพราะคุณพ่อคุณแม่ให้อภัยเราเสมอ
ใช่ นะครับ
นะแต่ว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมที่มีเรื่องราวต่างๆจะส่งข้อความเข้ามาเรื่องของคุณพ่อหรือว่าใครที่อยากจะบอกรักคุณพ่อผ่านรายการก็ได้นะก็ส่ง SMS เข้ามานะคะพิมพ์ HJ ตามด้วยชื่อนามสกุลนะคะรวมไปถึงคำถามส่งมาที่ 21606 นั่นเอง
ครับ
แล้วก็วันนี้จากงานในการหล่อพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันแล้วก็เลยมีเหรียญพระพุทธปาฏิหาริย์
ใช่แล้วครับ อ้าวมีมาฝากท่านผู้ชมด้วยครับ
เนื้อทองเหลือง 5ท่านด้วยกันนี่เลยนะคะก็จริงๆต้องบอกว่าผ่านพิธีกรรมมาเยอะแยะแล้วตั้งแต่สมัย
ใช่ ครับ มากมายโอ้โห
เราหล่อพระ
ปีนึงเต็มๆโอ้โห
ใช่ค่ะ
สารพัดเกจิอาจารย์ที่จะอธิษฐานจิตให้ฉะนั้นแล้วเหรียญนี้นะฮะยิ่งนานวันยิ่งขลังฉะนั้นแล้วผมคิดถึงท่านผู้ชมนะ
ค่ะ น่ะ
คำเดียวสั้นๆนะฮะถึงแม้จะเป็นพระคุณที่3ไหนก็ให้ได้นะฮะเราอยู่กันเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
บอก จ้ะ
เราจะได้เป็นมงคลกับชีวิตนั่นเองครับ
ถ่ายแล้วนะใครอยากจะมีโอกาสได้รับไปก็ส่ง SMS เข้ามานะคะมาร่วมลุ้นกันได้นะคะมีเพียงแค่5ท่านเท่านั้นนะส่งมอบให้อย่างแน่นอนค่ะและพูดถึงเรื่องราวของวันนี้วันพ่อ
ใช่ครับ ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของลูกสาวแต่วันนี้ลูกชายค่ะที่
อ่า
ดูแลคุณพ่อ
ใช่ครับ
ปกติเราจะเห็นแบบผู้ชายคุณพ่อกับลูกชายอาจจะไม่ค่อยได้บอกรักกัน
อืม
นะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดกันแต่วันนี้ค่ะเขาดูแลคุณพ่อซึ่งเปรียบเสมือนเป็นดวงใจของเขาเลยนะแต่ว่าเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับพูดคุยกันตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ ฮะ ครับ พบกัน ครับ